Song. Ladies and gentlemen, welcome to a rocking channel. Rise and shine, Mr. Freeman. Rise and shine. Not that I wish to imply you have been sleeping on the job. No one is more deserving of a rest, and all the effort in the world would have gone to waste until, well. Let's just say your hour has come again. The right man in the wrong place can make all the difference in the world. So wake up, Mr. Freeman. Wake up and smell the ashes. looking okay. โอเควันนี้มาเกม Half Life 2ครับผมเป็นเกมเก่ามากนะเนี่เกม Half Life 2แล้วแต่ว่ามันไม่มีซับไตเติลก็แปลไม่ไม่ได้มากเท่าไหร่ครับแล้วอันนี้ก็ใช้เพลื่งคลาวอัดนะฮะก็ลองทดสอบโปรแกรมดูซื้อมาจากสตรีมนะแล้วก็เอ่อก็อสนับสนุนโดย EGS Game Store ถ้ามันไม่เวิร์กก็ผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะเปลี่ยนเป็นอ <c oughs> เออ่แฟลชไปก่อนนอะใช่ป่ะไม่รู้แปลม,ม,มันน่วนะวีแกนเอาไปดิเฮ้ยทำอะไรเนี่ยทำอะไรทำอะไรเนะี่ย ทำอะไรอะไรอะไรเอาดิเอาดิเอาไปดิโชว์กระโลกดาวเฮ้ยรถเข็นรถเข็น Cement c b e a m ไปครับเราไปจ่ายตลาดกันนะอย่างอย่างพี่มืดยาพี่มืด ไปจ่ายตลาดแล้วดรบรีนอีกแล้วผมหวังว่าจะดเห็นคนสุดท้ายของเขากนเมืองซิตี้เฮ้บบเฮ้บบมองหน้าเราเตะยอดหน้าเลยแดดข้าวไม่สักยังไงพวกมันแดดแดดหนุ่มไม่พวกมึงไงยี่แดดหนุ่มไม่ไม่ดิไม่ดิ đi, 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 đi. Ờ. Mà yếp. Yếp. đi ở đi ở đây, cao à, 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 là Cũng Cũng đâu <laughs> ơi, chờ đi ủa mày ủa đi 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 ơi, เอ้ยออกไม่ได้โอ้ยมึงทุบหลังไ <c oughs> อ้ไอ้กูจะไปเอ้ยอย่างมึยง,งยงงนะังอีกมึยงยังอีกนะมึงยังอีกนะนมไม่แดกไอ้สัสโอ้ยไอ้ออกไม่ได้อ๋อไอ้สัตว์อ่ะอ,อ,อ,อ๋อยังยังไม่ให้กูไปอีกมากอดโดนครับโอ้ยกูกอโดนแล้ว Oh, wait, I... Bakler! Oh, oh, oh! Oh, jeez! Stop! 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 เข้าไปไปไล้ไปไล้เข้ามาไหมเฮ้ยรอบเดือนใครมาไปไหนโอเคครับผ,ผมรอตัดผมแนละ้วครับอาทรงนักเรียนนะฮะ It's me, Gordon. Barney from Black Mesa. Cô à? Hey, sorry for the scare. I had to put on a show for the cameras. I've been working undercover with civil protection. Gordon, à? I can't take too long or they'll get suspicious. I'm way behind. Còn nhớ nè, Gordon à? Mà. Yes, Barney. Ui, what is it? I'm in the <coughs> middle of a critical test. Sorry, Doc, but look who's here. Doc, đây mà. Qua đi Hey, Doc. Uh, hey, Doc. Hey, Doc. Hi, Bob. he was about to board the express to nova prospect well barney lop, lop. what do you intend i'm thinking i'm thinking alex is around f here, you, somewhere she <coughs> would have a better idea how to get him here uh, as long as he stays away from checkpoints we should be okay hey bob hey, doc no we're taking enough chances as it is very well uh, uh, now, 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 gordon. Now, Good now. okay gordon you're ah, going to have to make your own way to dr kleiner's lab ใใใคคครรรสวัสดีครับสวัสดีครับเปิดประตูเข้ามาเลยครับไม่มีคนอยู่ครับเข้ามาเลยเข้ามาเลย There's no time to waste here Gordon get a move on get a move on นะได้เวลาไปของเราแล้วเอ่ออะไรอะระเบิดไปกิน เอาลเปิดไปกินเอาลเปิดไปกินโอเคครับโอเคโหลดแมปนะฮะโอเคครับรอให้มันเอมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมยนะเนอนเนเตนตตนน้ ừ không rồi mừng kịp đi mừng người kịp ôi mừng ôi top sao đây của á ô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  đi ô ô ô Haha Mày đẹp đẻ ô quay cái chót. <cười> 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 đi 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 เหนื่อยแหละอะไรอะไรอีกมันจะอะไรเอีกตีไม่นะครับนี่ขยะครับขยะขยะไอขยะไอขยะบนแคโตัวนี้แหละมามึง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 มาแน่จริงมาแน่จริงมากูจะเข้าไหมกจะเข้าไหม ขู่ขู่แค่นี้ขู่แดกเราไหมครับแดกเราไหมเอาไปทั้งรังเลยสักโอ้แหลกแหลกแหลก,กโอ้สวัสดีครับ hey, เฮ้ยบบสวัสดีครับบบเฮ้ยทำอะไรโกงด่านแล้วอะ่ะทำอะไรอะ่ะ ทำไรอะเอ้ยลูกๆคำๆแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไรน่ะไปแล้วโอ้มีควายมีควายมีควายบุกโลกมีควายบุกโลกไปเดี๋ยวนะเดี๋ยวลาแบบเฮ้ยบบเฮ้ยอะไรอะ่ะ ออะไรอะไรอะไรอีกะไรอีกะไรอกะไรอะไรอะไรอะไรเฮ้บอบเฮ้บอบจะปลูกต้นไม้ไหมชอบไม่สัก ไปดูละไปดูละเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ยตบโอ้ยตบโอ้ยตบเบี้วโอ้ยไปได้วะเวลาแล้ววะกินเบียร์ไหมพี่เอาไปคูให้ทั้งลังเลยมา เดี๋ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋เล่น,น,ลน,นอ่ะเล่น,นอ่ะเออเล่นอ่ะเออมาดิโยวเะกันจอะโอ้ยเอพีตกไปเยอะเลยฮะเอ้ยออกข้างนอกเอาออกไปไม่เ <c oughs> มึงมึงหัวนห่วยเซเว่นทีนเที่ยเลยมึง ซิตี้เทฮ้ยคือลิฟต์มีลิฟต์ไว้ทำไมเนี่ยเฮ้บเเเคาะอะไรเคาะเคาะอะไรอ้าวเตะอะไร กระเป๋ากระเป๋าใครครับไม่ถามไม่ตอบเหรอเฮ้ยโทาทัตดูบอลไอ้รีโม่เปลี่ยนช่องนี้ดูบอลดูบอลดูบอลเหอะดูบอลบอกให้ดูบอลจะดูบอลบอลมาเออจะดูบอลจะดูบอลพังไม่หมด มามาเอาก็อีไหมเอาก็อีไหมอืม <ật> อะไรวะปวดดิดูบอลดูบอลดูบอลดกก็ดูบอลมึงเปลี่ยนช่องมงไม่เป็นเหรอ

ไม่ได้ยินเสียงอะไรโอ้คนลุงใช่ไหมไม่ไปไม่ไปหนูจะไม่ไปหนูไม่ไปจะดูอยู่เนี่ยดูอยู่เนี่ยไม่ไปหนูจะอยู่กับคุณลุงหนูจะอยู่กับคุณลุงหนูรู้บ๊อบที่บ๊อบหนูรู้ว่าบ๊อบมีแรงเยอะมากเลย ม่เปยหนไไไูไม่ไปไม่ไปบอกไม่ไปอโอเคโอ้สํหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วก็มาต่อกันพาร์ทหน้านะสํหรับนี้ก็บายบายครับเจอกันพาร์ทหน้าพี่บุยไม่ไปเขาบอกไม่ไป